สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องกุ๊งกิ๊ง กิ่งกล่องแก้ว วันนี้กิ้งก็จะพาทุกคนไปซื้อพิซซ่ายักษ์แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ตามแฮชแท็กนี้เลยครับ แต่วันนี้กิ้งไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้กิ้งพาน้องกองมาด้วยค่ะ ก็คือวันนี้จะพากองไปซื้อเยลลี่พิซซ่ายักษ์นะคะ ก็จะเป็นขนาดยักษ์มากแล้วก็ใหญ่มากนะคะ อันนี้คือขนาดที่เรากินตั้งแต่เด็กๆนะคะ ทุกคน อันแค่นี้ทุกคนเนี่ย อันแค่เนี้ยมันไม่สะใจนะคะ เราต้องไปซื้ออันใหญ่เลยใช่ไหม ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเซเว่นกันนะคะ เราไปซื้อพิซซ่าอันใหญ่แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อันใหญ่ที่มาใหม่นะคะ ตอนนี้
เอ๋ถูกหลอดชนเอาอะ
ตอนนี้นะคะกิ้งก็อยู่เซเว่นสาขาเมืองทองธานีนะคะ เราควรใส่แมสด้วยนะคะ ทุกคนเวลาจะเข้าเซเว่นหรือไปที่ไหนๆก็ควรใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ขนาดกลางนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกิ้งจะไปหาแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์อีกนะคะ ตอนนี้นะคะกิ้งก็ได้มาครบทุกขนาดแล้วนะคะ อันเล็กมันกินไม่สะใจอะค่ะทุกคนก็เลยต้องซื้ออันใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องกองนะคะ ไปแกะดูข้างในกันนะคะว่ามันมีไซส์ขนาดเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวกิ้งจะแกะพิซซ่าก่อนนะคะ โหทุกคนดิ <laughs> ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ ทุกคนดูดิ คือแบบใหญ่มาก มีทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ไหนกองเอาอันเล็กสุดมาสิ
นี่นะคะเป็นอันเล็กสุด
โห อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แม้แต่อย่างใด อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แม้แต่อย่างใด <laughs> เราทำเพื่อความสนุกนะคะ อันนี้คืออันเล็กมาก อันนี้3 ชิ้น
3 ชิ้น
อันนี้7ชิ้น ทุกคนนึกถึงของเล่นอันนั้นเลยอะถ้าเห็นพิซซ่าเนี้ย ของเล่นที่เขาให้ทำพิซซ่า นึกออกไหม ถ้านึกไม่ออก เห็นไหมทุกคน <laughs> อันนี้มันเหมือนจริงๆก็ เดี๋ยวเราจะไปแกะแฮมเบอร์ <laughs> เดี๋ยว ไปแกะแฮมเบอร์เกอร์ต่อนะคะ อย่านะ
แกไงวะ
โอ๊ยฉันโอ๊ยฉันโอ๊ยฉัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
อย่านะ
นี่
เฮ้ยน่าร
เธอัต้องปรุงตัว
ก มันเหมือนอันนี้แหละทุกคนกลิ้งกลิ้งกลิ้ง เฮ้ยอันนี้มันแบบเห็นไหมทุกคนมันมีแบบ หลายอย่างมากอะหลายชั้นมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูอเล็กอเล็กมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะแกะอเล็กมาดูกันเห็นไหม อันนี้คืออเล็ก
ก็คือคำเดียวหมด
<laughs> น้องกินนะคะคำเดียวหมด ไอ้เนี่ยแบบขออนุญาตถอดรีเทนเนอร์ก่อนละกัน ไม่มีกล่องอะ <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะ แล้วมันไม่ใช่มีแค่อันเล็กแล้วก็อันใหญ่เลยนะคะทุกคนมีนี่ด้วยขนาดกลางเห็นไหม กินอันนี้ก่อนละกัน คือชอบอันนี้ที่สุดแล้วพิซซ่า
มันน่ารัก ทิ้งน่ารัก
เห็นไหมทุกคนบอกเลยอันเล็กอ่ะยังกินยังไม่ทันฟินหมดแล้วอันเนี้ยกินได้แบบ
เป็นแค่อันแรก
อร่อย ให้กองกินอันเล็กไป อันนี้อันเดียวของพี่คนเดียว
ไม่ใช่แบบต้องมากินซะนะ ไม่อยากไปเดียวนะ
เอาจริงๆนะคะทุกคนกินอันเดียวก็รู้สึกอิ่มแล้วอะ คุณจะไม่อยากกินตลอดไป เดี๋ยวจะลองกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อ้าว
เดี๋ยวก่อน รู้สึก
<laughs> มีเนื้อหมูด้วย เนื้อหมูนี่น่าจะเป็นแป้งตรงนี้เนื้อหมู
อะไรค่ะแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะทุกคนก็ชีส เหมือนกันแต่ว่ามันแบบใหญ่มาก
นี่คือขนาดกลาง มีเนื้อมีผักมีชีส แล้วก็แป้ง
มีเหมือนกันแต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ถ้าจะให้น่ากินนะ จริงว่า ขนาดกลางน่ากินสุดแล้วน้องก็กินไปแล้ว
It's the motherfucking Eagle Double G.
ขนาดใหญ่มันจะแบบ อุ้ยอุ้ย <laughs> ผักอะไรเปรี้ยวๆ ผักเยลลี่ไง พามพาม <laughs> ผักเยลลี่ไง
แก้ว ควรกินเยอะต่อวัน มันหวาน
ไม่ไหวแล้วอะทุกคน กิ้งว่าใหญ่ก็รสชาติเหมือนกัน แต่ถ้าอยากกินแบบ เยอะๆอะควรกินหลายคนไม่รู้สิมองไม่ถูกอะ แล้วแต่คนชอบแต่รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันทุกอย่างแค่เพิ่มขนาด
แต่แค่ ขนาดใหญ่แล้วก็มันจะดูน่ากินกว่าขนาดเล็กนะทุกคน
ใช่
ก็คือนี่อีฟแล้ว
กินแล้วก็เลยเล่น <laughs> นึกว่ามันจะเอาคืน
มันไอเนี่ยมันออกมาจากหลองฟัน
ไม่รู้จะพูดยังไง เลี่ยนแล้วค่ะทุกคนไม่ไหวละ ขนลุกเลย เลี่ยนมากไม่ไหว
เราจะเก็บแก้วนั่นไว้ถ่ายรูป ปิดเรื่องสำหรับวันนี้ <laughs>
เลี่ยนไม่ไหวค่ะทุกคน ก็ สำหรับวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่า กินแต่พอควรนะคะ เพราะว่าถ้ากินเยอะๆอาจจะทำให้ฟันผุได้นะคะ เด็กๆ อันนี้คือตอนเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่ก็กินได้ก็ควรจะแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเรานั้น ไม่แปรงค่ะ <laughs> หยอกหยอกสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณร้านช็อกโกโทสนะคะ ที่มีสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งให้กุ๊งกิ๊งด้วยนะคะ ช่องกิ้งก็จะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ จะพากินพาเที่ยวแล้วก็ต่างๆนานานะคะ รอดูได้เลย ก็ขอบคุณสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากกินน้ำอร่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นโกโก้นะคะ กิ้งสั่งมาโกโก้เย็น ก็ มาได้นะคะที่สาขาคอสโมบาซ่าเมืองทองธานีนะคะ อยู่ชั้น 3 ก่อนเข้าโรงหนังนะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงได้
ไม่ไหวแล้ว จะอ้วก
ซกปกมาก
จะอ้วกแล้ว
ซกปกมาก
ซกปกอะไรก็แค่เศษขยะ
Is it cool that I said all that?